สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับหลังจากที่มีคลิปตัว น้ำหนักของตัวเจ้า Glock 19 ไปนะครับก็เอ๊ะ แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะที่บ้านเรานิยมนะ Glock 43 นั่นเองนะครับพอดีวันนี้ในแบบอยู่ตรงนี้แล้ว Glock 43 นะครับเราก็อยากรู้เหมือนกันที่เราใช้พกกันอยู่เนี่ย ที่เจ้าหน้าที่ใช้พกซ่อนเนี่ยนะครับ หรือใครมีเหตุจำเป็นจะต้อง ใช้หรือที่มีที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยเราอยากจะรู้เอ้ย มันจะเป็นภาระในการ พกพาของเราหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูกันเหมือนเจ้าพี่มันเลยเจ้า ไม่ใช่พี่สิ น้องนะครับเพราะตัวนี้มาก่อน <laughs> โอเค ครับผมก็เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันดูเลยนะครับว่าเจ้า Glock 43 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ โอเค เจ้า Glock 43 นะครับ มันมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นตัวปืนเปล่าๆก่อนแล้วกันนะครับว่าหนักเท่าไหร่ มา โอเคนิ่งแล้ว470 กรัมนะครับ เบาเบาเบามากเลยเบาครึ่งหนึ่งของเจ้า Glock 19 ได้มั้งครับเนี่ย เอาอีกทีนึงนะครับ455ต้องใส่มือผมไม่นิ่ง ขอใหม่อีกทีแล้วกันนะครับ โอเค470อ๋อพอดีผมจับที่ตัวมันเนาะสงสัยเอียงอะไรเงี้ยนะครับ470ไม่ถึง5ขีด อันนี้ ลองเป็นนี่ครับ บรรจุแมกกาซีนเต็มแม็กนะครับลูกกระสุนที่ผมใส่อันนี้เป็นตัว Jacket Hollow Point นะครับ6 นัด นะครับ ขออนุญาตไม่ใส่บวก1ในรังเพลิงนะครับเพื่อความปลอดภัยของคนทำคลิปเองด้วย นะครับ610 กรัมครับอีกครั้งหนึ่ง โอเค610 กรัมครับ6ขีดโดยประมาณนะครับ นี่6ขีดตัวปืนบวกแมกกาซีน เอ้าแล้วถ้าเราใส่ซองล่ะ จะเท่าไหร่ นี่ใส่ได้ไหมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ670 กรัมนะครับ เอาใหม่ครับ 670 กรัมครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณ6ขีดครึ่ง นะครับเจ้า Glock 43 เมื่อเทียบกับตัว Glock 19 ก่อนหน้านี้นะครับ1กิโล1กิโลแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ1กิโล ก็ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าพี่ๆจะเลือกตัวไหนหรือใคร นำข้อมูลนี้ไปตัดสินใจในการเลือกซื้ออาวุธปืนของที่ท่านชอบนะครับก็ ไงขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ฝากกลุ่มพูดคุยนะครับใน Facebook นะครับมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับยังไงก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ